สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาหกสาม นี่มาดูปลากัน
แวะสวนลุง
ฮะ
แวะสวนลุงจี๊ด
บ่ได้ตั้งใจ
เอาไหมใหญ่ยัง
อืม
ยังไม่ใหญ่ยังไม่
ให้เรื่องมันจบแบบนี
ดู ดูปลา ปลานิล
้ ขอโทษอีหลี ที่น้องนั้นมีคน
ปลาทับทิม
ใหม่
สำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะที่อยากจะเริ่มต้นนะคะครูแนะนำ
บ่ได้คิดเล
มาก็ดู
เลยนะคะง่าย
ย
ไอ้
ที่สุดเลยค่ะก็คือ
ว่าน้องต้องเลิก
ลองใช้สินค้า
ทำ
กับ
ก่อนค่ะ
ขุดบ่อตรงไปเลย
อา ย
ดูไอ้เข้เล็กมันจะลงได้ปะ
น้องก็แค่เหงา
แต่ว่าถ้าเราใช้
ใจ
เนี่ย
สินค้านะคะแล้วเราประทับใจเนี่ย
ตอนที่อาย
เข้แล้วมันลงไม่ได้
บ่อยู
ลงมันขึ้นไม่ได้
่
ถ้าลงได้มันไปนะ
บ่ได้อยากให้เรื่องของเฮานั้นจบแค่ตรงนี้แต่น้องก็ยังคิดฮอดแต่อายทุกวินาทีขอโทษได้บ่ขอโทษทุกอย่างที่น้องเฮ็ดล
มัน หม่ำไปนานละ นะ เลี้ยงเนี่ย ลงได้มันคงกินมันได้หมดแล้วเนี่ย
งไป เข้าใจอายอยู่ว่าน้องนั้นเฮ็ดพลาดไปแล้วหักของเฮามันจบสิกลับมาคบกันจั่งใด
มีเสียงเพลง
แม้ว่ามันเป็นไปบ่ได้ก็อยากให้อายจำไว้เด้อว่า
เบาๆหรือดังก็ไม่รู้นะเนี่ย ก็มารอกินกันเนี่ย
น้องยังบ่ลืม อายเลยจักเทื่อเป็นให้เอาเหลือให้นั่งทุกเทื่อยามเว้าหา
มาดูไปเรื่อยๆครับดูเรื่อย เต็มฮะ
ได้ยินชื่ออายยามใด
เนี่ยโยนอาหารไปก็มากันเต็ม
น้องก็อยากพ้อหน้า ได้บอกกับอายเลยว่าบ่ได้ตั้งใจให้เฮานั้นต้องลา
ปอว่า เรื่องของการลงทุนในเนี้ย
ยังคิดฮอดเจ้ายังฮักคือเก่าหั่นล่ะ
ไม่ใช่การลงทุนเรื่องเงิน อย่างแรกเลยสำคัญคือการลงทุนเรื่องของเวลา
ที่รักของคน เปลี่
อืม
แล้วก็เรื่องของความมุ่งมั่นและตั้งใจมากกว่า
ย
น่ากินกันใหญ่อาหารเม็ดบ้าง
ถ้าวันนี้ เราเป็นคนที่อย่างที่บอกอาจจะเรียนรู้ได้หรือพัฒนาได้นะคะ
ก็ลง ลำ บ่อขนาดแปดคูณแปดลึก
เรื่องนี้ค่ะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้นในธุรกิจนี้เอง
สี่เมตร ใช้ลำผสมน้ำทำเป็นก้อนๆโยนลงไปให้มัน
หนักแน่น
ตกไปอยู่ใต้ดิน
อันนั้นคือ
ได้มีอาหารทาง
ที่สำคัญ
พื้นดินกินบ้าง
ขับเคลื่อนธุรกิจ
นะ แล้วก็แยกพวกแยกอะไร นะ
บ่ได้อยากให้เรื่องของเฮาต้องจบกันแค่ตรงนี้แต่น้องก็ยังคิดฮอดแต่อายทุกวินาทีขอโทษได้บอกขอโทษทุกอย่างที่น้องเฮ็ดลงไป
เต็มไปหมด เจ็ดแปดร้อยตัวแล้วตอนนี้ เนี่ยผักบุ้งก็ทำเป็นเป็นกออยู่ตรงนั้นทางไกลๆนะ
เข้าใจอายอยู่ว่าน้องนั้นเฮ็ดพลาดไปแล้วฮักของเฮามันจบ
เนี่ย ไกลๆเพื่อ จะได้ เจริญเติบโตมั่งไม่งั้นกินกันหมดใบ บุ้งไม่มีใบเลย กินผักจอกแหนผักตบชวาเนี่ยมี โยนลงไปไม่พอกิน อาหารเม็ดเสริมบ้างวันเสาร์อาทิตย์ อืมบึกบึก หมุน เป็นมุมมั่ง อืม นะ เต็มไปหมด ส่วนสวนเนี่ยก็โอ้ตอนนี้เดินไม่ไหว ร้อนเหลือ นี่ฮะเจ้าของสวนลุงจี๊ด เพลงอะไรวะ ก็กินดีเจริญเติบโตเดี๋ยวตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กเนี่ย สองอาทิตย์เอง เนี่ยเพิ่งมาลงสองอาทิตย์ตัวเล็กเนี่ยส่วนตัวใหญ่เนี่ยประมาณเดือนกว่าเนี่ยมันทับทิมในเดือนกว่าสองเดือนสองเดือนได้ เนี่ย รุ่นแรกอะ ให้ดูรุ่นแรกวันดินรุ่นแรก อ่ารุ่นแรกเนี่ยก็จะใหญ่หน่อย สองเดือนอะไรในรุ่นแรกมาละรุ่นแรกเนี่ยเนี่ยรุ่นแรกวันดินรุ่นแรก ตัวใหญ่หน่อยอ่ะวาย เนี่ยแก๊งเนี่ย อันนี้อันนี้เพิ่งประมาณสองอาทิตย์นะรุ่นเนี่ยสองอาทิตย์เนี่ยไม่ไม่ใช่ ปลานิลพูดถึงปลานิลนะ เนี่ยสองอาทิตย์ วันนี้รุ่นแรกเนี่ยนะนะรุ่นแรกนะ ปึกเลยว่ารุ่นแรก รุ่นแรกตัวนี้รุ่นแรกนี่ก็ประมาณสองเดือน กินผัก จอกแหนผักตบชวาว่าไป กินจอกกินแหน ก็ต้องมีให้เขาเป็นอากาศหายใจบ้าง แล้วฝูง เดี๋ยวตอนเย็นค่อยไล่เอ่อ ตอนเย็นค่อยไล่ ทุเรียน แล้วก็ มะม่วงมะม่วงหลายชนิด ตอนนี้เดี๋ยวจะซูมให้ดูไกลๆก่อนทุเรียนเรา ไหนอ่ะเนี่ย รากเลิกเจริญเดินดีแตกยอดดี อืม เลี้ยงมาดูใกล้ๆแล้วตกเย็นๆค่อย ดูใกล้อีกที มาละ นี่แม่เจ้าของสวนน่ะ เสื้อแดง อืม
ลำไส้ของเราทำงานตลอดเวลา และทำสิ่งต่างๆให้แก่ร่างกายมากกว่าที่คุณเคยทราบ
นี่มีเดี๋ยวเดี๋ยว
ลำไส้มีบทบาทสำคัญในการดูดซึมสารอาหารในระหว่างการย่อยอาหาร
ปลูกบ้านใหม่ เนี่ย คนงานต่างด้าวเอ้ยไม่ใช่เว้ย
และเป็นตัวส่งสัญญาณไปยังระบบภูมิคุ้มกันเมื่อร่างกายพบความผิดปกติ
ต่างคนต่างด้าว อืม
อย่างไรก็ตาม วิถีชีวิตที่ไม่ปกติ ความเครียดและอาหารแปรรูป ทำให้คนยุคปัจจุบันขาดสมดุลในระบบทางเดินอาหาร
นี่มันสำปะหลัง ของข้างเคียงครับ
แบ่งบ่ายแล้วจ้า
ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลเสียต่อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในลำไส้ของเรา นี่จึงเป็นเหตุผลที่
นะ
Nutrilite ใช้ส่วนผสมที่ดีจากธรรมชาติ และโปรไบโอติกที่ได้รับการรับรองทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการส่งเสริมสุขภาพระบบทางเดินอาหารและภูมิคุ้มกันที่ผ่านการรับรองทางคลินิก
ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมาก ดูปลานี่เน้นปลา
หนึ่งซองให้โปรไบโอติกหกจุดสาม
ไหม ครับทีมอยู่เป็นฝูงๆเราจะเป็นสองฝูงสามฝูง
พันล้านซี เอฟยู ซึ่งจะยึดเกาะกับผนังลำไส้ และสร้าง community ของจุลินทรีย์ที่ดี
ประมาณห้าสิบตัวปลาทับทิม ปลานิลเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยกว่า
นักวิทยาศาสตร์ของเราใส่ใจคัดเลือกเพื่อให้ได้ส่วนผสมของโปรไบโอติก ห้า สายพันธุ์ ที่มีความสามารถในการอยู่รอดสูง โดยไม่ต้องมีชั้นเคลือบสังเคราะห์
อืม
พวกมันจึงไปถึงลำไส้อย่างปลอดภัย และสร้างสภาวะแวดล้อมในลำไส้ที่จุลินทรีย์มีประโยชน์หลายชนิดสามารถเจริญเติบโตได้ดี
อืม พื้นหลังเป็นแอมเวย์ฮะ
นอกจากนั้นยังมีอินูลินจากรากชิโครี
<laughs> เสียง เสียงแอม
ซึ่งเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้
ฮะทำไมไม่ไปตักแหนงมาใส่
เพื่อสุขภาพทางเดินอาหารของคนยุคใหม่
หากันนี้ก่อนครับ
ใส่ใจดูแลตัวเองด้วยโปรไบโอติก สนับสนุนข้อมูลโดย Nutrilite
เนี่ยหมดอีกแล้วมันล่ะ
จากแอมเวย์
เนี่ยเดี๋ยวโปรไบโอติก